สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสุพรรณภูมิที่น่ารักของครูเบียร์ทุกคนเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการหาผลลบโดยใช้การวาดรูปค่ะเด็กๆ ซึ่งวันนี้นะคะก็ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนกันทุกคนเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ
เหมือนเดิมเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเรื่องใหม่นั้น เราจะต้องมาดูงานที่มอบหมายในแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์กันก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาถึงหน้าที่ 9 แล้วค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะทำในหน้าที่ 9 นะคะ และเหมือนเดิมเลย เมื่อทำเสร็จเรียบร้อย เราจะต้องถ่ายรูปส่งใน Google Classroom ห้องเรียนคณิตศาสตร์ของเราค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ หน้าที่ 9 ก็จะคือเรื่องการลบจำนวน 2 จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 10 ค่ะ เรามาดูข้อแรกกันดีกว่า เดี๋ยวครูเบมีตัวอย่างข้อแรกให้ ข้อแรกนะคะ นั่นก็คือ 9 ลบ 4 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 5 นั่นเอง เด็กๆจะใช้วิธีไหนก็ได้ตามที่เด็กๆถนัด หรือเราจะใช้วิธีนี้วันนี้เลยที่เราจะเรียนกันนั่นก็คือการลบโดยใช้การวาดรูปก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าจุดประสงค์ของเรื่องที่ครูเบียร์พูดเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง ไปดูเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ 10 ข้อนี้ทำเสร็จแล้วเด็กๆต้องรีบถ่ายรูปส่งใน Google Classroom เลยนะ ไปกันต่อเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนนั่นก็คือการหาผลลบโดยใช้การวาดรูป จุดประสงค์นั่นก็คือ นักเรียนสามารถหาผลลบในประโยคสัญลักษณ์การลบของจำนวนนับไม่เกิน 20 และ 0 โดยใช้การวาดรูปนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนที่จะเรียนกับครูเบียร์ ครูเบียร์ขอให้เด็กๆไปเจอกับครูอามีนก่อนได้ไหมคะ เราจะได้นำเทคนิคของครูอามีนมาเรียนกับครูเบียร์กันต่อเลย เราไปพบกับครูอามีนกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ พบกับคุณครูอามีนอีกแล้วครับ วันนี้คุณครูอามีนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้การหาผลลบโดยใช้การวาดรูปครับ เราไปเรียนรู้กันดีกว่าครับ เด็กๆลองพิจารณาภาพนี้สิครับ ในภาพมีสัตว์อยู่2ชนิด ได้แก่อะไรกับอะไรครับ ผึ้งกับด้วงกว่าง เก่งมากครับเด็กๆ ผึ้งกับด้วงกว่าง เด็กๆลองพิจารณาจำนวนผึ้งครับ มีผึ้งอยู่13ตัว บินออกจากรัง4ตัว เหลือผึ้งอยู่ในรังอีกกี่ตัว เอ๊ะใครจะตอบคุณครูได้บ้างครับ ว่าจะเหลือผึ้งอยู่ในรังกี่ตัว เราไปหาคำตอบกันครับ มีผึ้งอยู่13ตัว บินออกจากรังไป4ตัว เหลือผึ้งอยู่ในรังกี่ตัวครับ เด็กๆคนไหนตอบคุณครูได้บ้างครับ ว่าเหลือผึ้งอยู่ในรังกี่ตัว เราจะหาคำตอบด้วยวิธีใดดีครับ มีผึ้งอยู่13ตัวใช่ไหมครับ บินออกไป4ตัว เด็กๆคิดว่าผึ้งในรังจะมากขึ้นหรือน้อยลงครับ ผึ้งในรังต้องน้อยลงแน่ๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เราจะหาคำตอบโดยการหาผลลบครับ และถ้าเด็กๆจำได้เมื่อต้นคลิป คุณครูได้บอกไปแล้วว่าวันนี้เราจะหาผลลบโดยใช้การวาดรูป ครับ ไปวาดรูปผึ้งกันครับ ผึ้ง13ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ครบแล้วครับ บินออกไป4ตัว ครูขอใช้วงรีล้อมรอบจำนวนผึ้งที่บินออกไปนะครับ เหลือผึ้งกี่ตัวครับเด็กๆ เอ๊ะ เหลือกี่ตัวนะ ลองนับดูสิครับว่าเหลือกี่ตัว เท่าไหร่ครับ7ตัว ยังไม่ใช่ครับ ไม่ใช่7ตัวครับ เท่าไหร่นะ10ตัว ยังไม่ใช่10ครับ ไม่ใช่มากไปครับ เหลือผึ้งอยู่9ตัวครับ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 13 ลบด้วย4 เท่ากับ 9 ครับผม ต่อไปเราลองมาพิจารณาด้วงกว่างกันครับ เอ๊ะ ด้วงกว่างมีทั้งหมดกี่ตัวนะ มีด้วงกว่าง11ตัว ไต่ลงที่พื้น3ตัว เหลือด้วงกว่างอยู่บนต้นไม้อีกกี่ตัว เด็กๆหาคำตอบให้คุณครูหน่อยสิครับ ว่าเหลืออยู่อีกกี่ตัว มีด้วงกว่างอยู่ 11 ตัว ไต่ลงที่พื้น 3 ตัว แสดงว่าด้วงกว่างที่อยู่บนต้นไม้ ต้องน้อยลงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะหาคำตอบโดยการลบครับ ไปวาดรูปด้วงกว่างกันครับ 11 ตัวนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ครบแล้ว 11 ตัว ต่อไปเราจะเขียนวงรีล้อมรอบด้วงกว่างที่ไต่ลงที่พื้นนะครับ กี่ตัวเอ่ย 3 ตัว ตรงนี้ 3 ตัว เหลือด้วงกว่างอยู่บนต้นไม้กี่ตัวเอ่ย เด็กๆลองนับดูสิครับว่าเหลือกี่ตัว กี่ตัวครับ เหลือกี่ตัวเอ่ย เหลือ 8 ตัว เก่งมากๆครับเด็กๆ เหลือด้วงกว่างอยู่บนต้นไม้ 8 ตัว เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ครับ 11 ลบด้วย 3 เท่ากับ 8 เพราะฉะนั้น เราจะตอบได้ว่า เหลือด้วงกว่างอยู่บนต้นไม้อีก 8 ตัว เด็กๆเก่งมากๆเลยครับ ทีนี้เราลองมาดูประโยคสัญลักษณ์การลบดูบ้างครับ 15 ลบด้วย 4 เท่ากับเท่าไหร่ กรณีนี้เราทราบไหมครับว่า 15 และ 4 แทนจำนวนของสิ่งใด เราไม่ทราบ ดังนั้นเด็กๆอยากวาดรูปอะไร ก็วาดตามที่ชอบได้เลยนะครับสำหรับคุณครูคุณครูขอใช้รูปวงกลมครับ ว่าแต่เราต้องวาดวงกลมกี่วงล่ะ เท่าไรเอ่ย กี่วงครับ 15 วง เก่งมากๆครับ เด็กๆสังเกตตรงไหนครับว่าต้องวาดกี่วง สังเกตจาก 15 คือตัวตั้ง ซึ่งแสดงจำนวนทั้งหมดครับ ลงมือวาดวงกลมกันเลยครับ 15 วง เพื่อให้ง่ายต่อการนับ ครูขอวาดทีละ10 วงนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กองนี้ 10 วงนะครับ ต่ออีก 5 วงครับ 1 2 3 4 5 ครบแล้วครับ 15 วง เราต้องลบออกไป 4 ใช่ไหมครับ ครูจะใช้การลากเส้นล้อมรอบวงกลม 4 วง ที่จะลบออกไปนะครับ ล้อมไปแล้วครับ 4 วง เหลือวงกลมที่ไม่ถูกล้อมรอบอีกกี่วงครับ มานับกันครับ ตรงนี้มี 10 แล้ว แล้วตรงนี้อีก 1 เป็น 11 วงครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า 15 ลบด้วย 4 เท่ากับ 11 ครับ เด็กๆพอจะเข้าใจวิธีการหาผลลบโดยใช้การวาดรูปแล้วใช่ไหมครับ ลองไปหาผลลบในประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้ครับ หาคำตอบได้ไหมเอ่ย ไม่ยากเลยครับ ลองดูครับ ข้อ 1 15 ลบด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่ จากโจทย์เด็กๆสังเกตตรงไหนครับ ว่าเราจะต้องวาดรูปทั้งหมดกี่รูป เราสังเกตจาก จำนวนที่อยู่หน้าเครื่องหมายลบในประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ ซึ่งเราจะเรียกจำนวนที่อยู่หน้าเครื่องหมายลบนี้ว่า ตัวตั้ง ตัวตั้งในข้อนี้เป็นเท่าไหร่ครับ ตัวตั้งคือ 15 เพราะฉะนั้นเราจะต้องวาดรูปทั้งหมด 15 รูป ลงมือวาดกันเลยครับ วาดเสร็จหรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่เสร็จ เด็กๆสามารถกดหยุดคลิปเพื่อวาดรูปให้เสร็จก่อนได้นะครับ แล้วค่อยกดเล่นต่อครับ ว่าแต่ เราต้องเอาออกไปเท่าไหร่ เด็กๆสังเกตจากตรงไหนครับ เราสังเกตจาก จำนวนที่อยู่ หลังเครื่องหมายลบครับ ซึ่งเราจะเรียกว่า ตัวลบ ตัวลบในข้อนี้คือเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่นะ เท่าไหร่ครับ 6 ใช่ไหมครับโอ้ยเด็กๆเก่งกันทุกคนเลย ตัวลบเป็น 6 ข้อนี้คุณครูขอใช้เครื่องหมายกากบาททับวงกลมที่ลบออกไปนะครับ กี่วงนะ 6 วง 1 2 3 4 5 6 ครบแล้วครับ กากบาทไป 6 วง ทีนี้เรามานับวงกลมที่เหลือกันครับ เหลือวงกลมอยู่กี่วงครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เหลืออยู่ 9 วงครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ 15 ลบด้วย 6 เท่ากับ 9 ครับ ลองไปดูข้อถัดไปกันครับ 18 ลบด้วย 12 เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ต้องวาดรูปกี่รูปเอ่ย ดูจากตรงไหนนะ ดูจากตรงไหนครับ ดูจากจำนวนที่อยู่หน้าเครื่องหมายลบ ซึ่งเรียกว่า ตัวตั้ง เก่งมากๆครับ ตัวตั้งในข้อนี้คือ 18 เพราะฉะนั้นเราต้องวาดรูปทั้งหมด 18 รูปครับ เด็กๆ อยากวาดรูปอะไรสามารถเลือกวาดได้ตามใจชอบเลยนะครับสำหรับคุณครูข้อนี้ครูขอใช้รูปสี่เหลี่ยมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ครบแล้วครับ 18 รูป เด็กๆ เสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆ ยังวาดรูปไม่เสร็จ กดหยุดคลิปก่อนได้นะครับ เสร็จแล้วเราไปกากบาททับจำนวนที่ต้องลบออกไปครับ เราต้องลบออกไปเท่าไหร่เอ่ย ตัวลบในข้อนี้คือ 12 เราต้องทำเครื่องหมายกากบาททับ 12 รูป กลุ่มนี้ 10 รูป กาทับไปเลยครับ และกาเพิ่มอีก 2 1 2 เหลือสี่เหลี่ยมที่ยังไม่ถูกกากบาทอีกกี่รูปครับ 1 2 3 4 5 6 ดังนั้น 18 ลบด้วย 12 เท่ากับ 6 ครับ ข้อสุดท้ายเด็กๆลองทำด้วยตนเองสิครับ แล้วเราค่อยมาเฉลยกัน คุณครูจะให้เวลาเด็กๆ 30 วินาทีนะครับ ลองหาคำตอบดูครับ เริ่มจับเวลา 30 วินาที ครบแล้วครับ ได้ผลลบเป็นเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะ ได้ 8 เก่งมากๆเลยครับ ได้ 8 มาดูวิธีการหาคำตอบกันครับ ข้อนี้เราต้องวาดรูปทั้งหมดกี่รูปครับ เราต้องวาดทั้งหมดกี่รูปนะ 20 สังเกตจากตัวตั้งซึ่งอยู่หน้าเครื่องหมายลบครับ วาดไปเลยครับ มาแล้วครับ 20 รูป แล้วเราต้องกากบาททับออกไปกี่รูปครับ เราพิจารณาจากไหนครับ เราพิจารณาจากตัวลบ ซึ่งจะอยู่หลังเครื่องหมายลบในประโยคสัญลักษณ์นั่นเอง กาออกไปเลยครับ 12 ตรงนี้มีอยู่แล้ว 10 กาไปครับ 10 รูป เหลืออีก 2 1 2 ครบแล้ว 12 เพราะฉะนั้น เราจะเหลือวงกลมที่ไม่ได้กากบาทอีกกี่วงครับ อีกกี่วงเอ่ย อีก 8 วง ดังนั้น 20 ลบด้วย 12 เท่ากับ 8 ครับ เด็กๆเก่งจังเลยครับ ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ จากการเรียนรู้ในวันนี้ทำให้เด็กๆทราบว่าสามารถหาผลลบโดยใช้การวาดรูป คลิปหน้าคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้การหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆเตรียมเส้นจำนวนไว้ให้พร้อม เพื่อจะได้เรียนรู้อย่างรวดเร็วครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เด็กๆได้ไปเจอครูอามีนกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคงได้เทคนิคกันมาหลาย ข้อแน่ๆเลย เรามาดูกับครูเบียร์กันอีกนะคะ จากเรื่องนี้เรื่องการหาผลลบโดยใช้การวาดรูปนะคะ มาดูข้อแรกเป็นตัวอย่างก่อน นั่นก็คือ 16 ลบ 7 ใช่ไหมคะ จากประโยคสัญลักษณ์ 16 ลบ 7 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เราก็ใช้การวาดรูปมาช่วยนั่นก็คือจะวาดเป็นรูปง่ายๆก็ได้เป็นวงกลมทั้งหมด 16 รูป เด็กๆก็วาดให้ครบ 16 รูปเลยค่ะ มันลบ 7 ใช่ไหม ลบ 7 ก็คือต้องเอาออกไป 7 นั่นเอง เด็กๆก็นับให้ครบ 7 1 2 3 4 5 6 เอา 7 ตรงนี้ด้วย เด็กๆก็วงล้อมรอบตรงนี้เลย แล้วก็ทำเครื่องหมายลูกศรชี้เอาออกไปนั่นเองค่ะ แล้วมันจะเท่ากับเท่าไหร่ เราวาดรูป 16 แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็นับที่เหลือเลย เพราะนี่ก็จะคือผลลบของเด็กๆนั่นเอง มาช่วยกันนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เหลือ 9 รูปใช่ไหมคะ คำตอบนั่นก็คือ 9 นั่นเอง ดังนั้น 16 ลบ 7 ก็เท่ากับ 9 ค่ะ ตอบตอบตรงนี้เราก็เขียนตัวเลข 9 เป็นตัวเลขไทยนั่นเองค่ะ ไปอีกหนึ่งตัวอย่างดีกว่าค่ะเด็กๆ จากประโยคสัญลักษณ์นี้เขาให้เราหาผลลบของ 11 ลบ 4 เท่ากับเท่าไรเอ่ย ตัวตั้งคือ 11 ใช่ไหมคะ เด็กๆก็วาดรูปง่ายๆเหมือนเดิมเลย เป็นวงกลมทั้งหมด 11 รูป ให้ครบนะคะ ลบ 4เราสามารถ ทำการเอาออกการลบเนี่ยด้วย การกากบาทก็ได้ใช่ไหมคะ ยังจำได้อยู่ไหมคะเด็กๆ เราก็ใช้กากบาท เอาออกได้ ลบ 4 ก็กากบาทไปทั้งหมด 4 รูป แล้วคำตอบของผลลบเราก็นับภาพที่เหลือนั่นก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 เห็นไหมคะ เหลือ 7 รูป คำตอบก็คือ 7 นั่นเอง ดังนั้น 11 ลบ 4 ก็จะเท่ากับ 7 นั่นเองค่ะ ตอบตอบก็เขียน 7 เป็นตัวเลขไทยนั่นเอง เราไปดูตัวอย่างต่อไปกันดีกว่าค่ะ หน้านี้ เขาให้เราโยงเส้นรูปประโยคสัญลักษณ์และผลลบที่สัมพันธ์กัน มันจะสัมพันธ์กันอย่างไรนะ อ่ะ เดี๋ยวครูเบจะเฉลยให้ดูดีกว่า จากภาพเนี่ยมันมีผึ้ง มีรูปวงกลมสีเขียว แล้วก็รูปวงกลมสีส้มใช่ไหมคะ มันจะสัมพันธ์กันอย่างไร มันสัมพันธ์กันอย่างนี้นี่เองเด็กๆ เด็กๆดูภาพแรก มันเอาออกไปเท่าไหร่คะ ผึ้งเอาออกไปกี่ตัว บินหนีไปกี่ตัว 1 2 3 4 เอาออกไป 4 แสดงว่ามันต้องลบ 4 แน่ๆ และตัวตั้งทั้งหมดมันมีเท่าไหร่ล่ะ ช่วยกันนับค่ะ ดูภาพทั้งหมดก่อน 1 นับผึ้งเลยนะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 มีผึ้งทั้งหมด 15 ตัว เอาออกไป 4 ประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะเขียนได้นั่นก็คืออันไหนดีนะ 1 2 หรือ 3 อันนี้นั่นเองก็คือ 15 เป็นตัวตั้ง ลบด้วย 4 แล้วคำตอบจะได้เท่ากับเท่าไหร่ล่ะคะเด็กๆ เราก็มาดูภาพ เราก็นับภาพที่เหลือนั่นเองก็จะได้เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 คำตอบของข้อนี้เราก็จะตอบเท่ากับ 11 นั่นเองก็โยงไปหา 11 เลย เรามาดูรูปวงกลมสีเขียวกันต่อ มีทั้งหมดกี่รูปนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มันมีทั้งหมด 12 รูป กากบาทก็คือเอาออกลบไปกี่รูปล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ประโยคสัญลักษณ์ไหนนะคะ นี่นั่นเองครูก็โยงมาแล้ว นั่นก็คือ 12 ลบ 9 คำตอบจะได้เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆก็มานับภาพที่เหลือ นั่นก็คือ 1 2 3 คำตอบของข้อนี้ 12 ลบ 9 ก็เท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เราสามารถนับรูปแล้วก็หาคำตอบได้ มาดูสีส้มกันบ้าง มีทั้งหมดกี่รูป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 มีทั้งหมด 14 แล้วมันเอาออกไปเท่าไหร่นะ นี่มันวงตรงนี้แล้วก็ขีดลูกศรเอาออกมาดูสิ 1 2 3 4 5 6 7 8 เอาออกไป 8 แสดงว่าลบ 8 นั่นก็คือประโยคสัญลักษณ์นี้เลย นั่นก็คือ 14 ลบ 8 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แล้วเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ แล้วก็นับภาพที่เหลือเลย นั่นก็คือ 1 2 3 4 5 6 14 ลบ 8 ก็จะตอบเท่ากับ 6 นั่นเอง เด็กๆเห็นไหมคะ ว่ามันสัมพันธ์กันอย่างไร ถ้าพอเข้าใจแล้ว ลองไปดูกันต่อเลยค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ นั่นก็คือเราสามารถหาผลลบโดยใช้การวาดรูปค่ะ เด็กๆคะ ถึงเวลาทำแบบฝึกหัดแล้ว ซึ่งแบบฝึกหัดในวันนี้ หน้าแรกที่เราจะทำกัน นั่นก็คือหน้า 133 ค่ะ มาดูนะคะ แบบฝึกหัดที่ 5.6 การหาผลลบโดยใช้การวาดรูปค่ะเด็กๆ ข้อที่ 1 เขาให้เราหาผลลบโดยมีตัวอย่างมาให้เรานะคะ เป็นภาพแมลงปอทั้งหมด 12 ตัว เอาออกไป 2 ตัว เห็นไหมคะ เขาทำวงรีตรงนี้ แล้วก็ขีดลูกศรเครื่องหมายเอาออกไป 2 จะเหลือเท่าไหร่ เราก็นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คำตอบก็คือ 10 ดังนั้น 12 ลบ 2 ก็เท่ากับ 10 ตอบตก็เขียนเลข 10 เป็นตัวเลขไทยนั่นเอง เดี๋ยวครูไปให้ตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อ ให้ตัวอย่าง 1.1 ผึ้งนะคะ มีผึ้งทั้งหมด 16 ตัว เอาออกไป 6 เราก็ทำวงรีล้อมรอบผึ้ง 6 ตัวเลย เพราะมันเอาออกไป 6 แล้วก็ทำขีดลูกศรเอาออกไปเลย จะเหลือเท่าไหร่ เด็กๆก็นับภาพที่เหลือเลยค่ะ นั่นก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็จะเหลือผึ้ง 10 ตัว ดังนั้น 16 ลบ 6 ก็เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ ตรงนี้เราก็เขียนตัวเลข 10 เป็นตัวเลขไทยนั่นเอง ข้อ 1.2 กับ 1.3 เด็กๆก็ดูตัวอย่างแล้วก็ฝึกทำเองนะคะ เด็กๆมาดูการบ้านหน้า 134 กันดีกว่าค่ะเด็กๆ เขาให้เราหาผลลบเหมือนเดิมเลย นั่นก็คือตัวอย่างที่เขาให้มา 13 ลบ 3 เท่ากับเท่าไหร่ มันมีทั้งหมด 13 รูปใช่ไหมคะ ลบ 3 ก็คือเอาออกไป 3 เอาเขาก็วงล้อมรอบ 3 แล้วก็ขีดลูกศรเครื่องหมายเอาออก 13 ลบ 3 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆก็ไปนับภาพที่เหลือเลย นั่นก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็จะเหลือเท่ากับ 10 ดังนั้น 13 ลบ 3 ก็เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ ตอบตอบเด็กๆก็เขียนเลข 10 เป็นตัวเลขไทยนั่นเอง ต่อมาครูเบียร์ให้ตัวอย่างข้อนี้ 1.1 17 ลบ 7ลบ 7 ก็คือต้องเอาออกไป แล้วก็นับรูปวงกลมสีม่วงให้ครบ 7 แล้วก็วง แล้วก็ขีดลูกศรเอาออกเลย ลบไป 7 แล้วมันจะเหลือเท่าไหร่ เรามาช่วยกันนับดีกว่าค่ะ ก็จะเท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 17 ลบ 7 ก็จึงเท่ากับ 10 นั่นเอง เด็กๆก็เขียน 10 เป็นตัวเลขไทย ข้อ 1.2 กับ 1.3 เด็กๆก็ทำเองให้ครบเลยนะคะ การบ้าน หน้าต่อมาหน้าสุดท้ายของวันนี้แล้ว นั่นก็คือหน้า 135 ค่ะ เรามาดู 15 ลบ 6แต่ข้อนี้การเอาออกเขาใช้เครื่องหมายกากบาทแทนนะคะ 15 ลบ 6 เอาออก 6 เด็กๆก็กากบาททับวงกลมสีเขียวไปทั้งหมด 6 เลย แล้วเราจะหาผลลบได้โดยเราก็นับภาพที่เหลือนั่นก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 คำตอบก็คือ 9 ดังนั้น 15 ลบ 6 ก็เท่ากับ 9 นั่นเอง เด็กๆก็ตอบตรงนี้เป็นตัวเลขไทยเลข 9 เลยค่ะ 2.1 ครูเบียร์ให้ตัวอย่าง 18 ลบ 9 ลบ 9 ก็คือเอาออก 9 หน้านี้เราใช้กากบาทนะคะ เด็กๆก็กากบาทให้ครบ 9 รูปเลย กากบาทครบ 9 รูปแล้ว เราจะหาผลลบได้ เราก็นับภาพที่เหลือนั่นก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 คำตอบก็คือ 9 นั่นเอง ดังนั้น 18 ลบ 9 ก็จะเท่ากับ 9 นั่นเองค่ะ ตอบตอบอย่าลืมตอบเลข 9 เป็นตัวเลขไทยนะเด็กๆ 2.2 2.3 เด็กๆก็ทำเองนะคะ อย่าลืมนะคะ หน้านี้การเอาออกเราจะใช้เครื่องหมายกากบาทค่ะ วันนี้การบ้านในแบบฝึกหัดก็มีทั้งหมด 3 หน้า นั่นก็คือหน้า 133 134 และ 135 ค่ะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานกันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ